สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเพิ่งวันเกิดน้องเพชรก้านะคะ วันที่ 8 ธันวาคมนะคะ น้องเพชรก้าก็ครบรอบ 21 ปีที่ทอฝันเลี้ยงน้องเพชรก้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านับตั้งแต่ปี 2547 นะคะ คือ21 ปีแล้ว แต่ถ้าเกิดนับอายุน้องเพชรก้า น้องเพชรก้าเกิดปี 2532 น้องเพชรก้าจะอายุเท่าไหร่คะ วันที่ 8 เมื่อวานที่ผ่านมาคืออายุ 36 ปีแล้วนะคะ บอกกันอีกทีนึงเผื่อใครที่ไม่ทราบนะคะ
ครับก็แป๊บๆเดียวก็สิ้นปีแล้วนะครับ
ใช
ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับงวดต่อไปก็
่
16 ธันวาคม
ใช่
2568 นี้นะครับ
หวังว่าจะร่ำรวยกันส่งท้ายปีเลยนะคะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่า ทุกครั้งนะครับที่เราหมุนเป็นการเสี่ยงทายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับของการซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้านะครับ เราให้เป็นแนวทางนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเราก็ปรารถนาให้ทุกคนโชคดีในทุกๆงวดรวมถึงงวดนี้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะน้องเพชรก้าพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมน้องเพชรก้า
เอาไหมเพชรจ้า
เตินเตินเตินจะได้เวลาหมุนปิงปองแล้วมา
ได้แล้ว
เพชรก้าอยู่ไหนเพชรก้ามากูมา ให้ทุกคนถูกหวยนะเพชรก้านะ ลูกแรกออกอะไรคะเพชรก้า ลูกแรกออกอะไรคะ เพชรก้าลูกแรกออกอะไรคะให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพชรนะลูกนะเพชรก้าค่ะ ซูมมาเลยค่ะ ได้เลข9นะคะ โอเคค่ะหมุนต่อเลยค่ะ กุมารโลกุมาลังเพชรก้าอิทิตังมหาลาพังโอมสวาหาเพชรก้าอยู่ในมือพี่ทอฝันนะ ให้พี่ทอฝันหมุนบ้างนะคะงวดนี้นะให้พี่เดย์พักบ้างพี่เดย์หมุนหลุดมา2งวดแล้วนะลูกนะ งวดนี้ให้เข้าตรงๆ2ตัวล่างเลยนะ16 ธันวาคม 2568 ออกเลขอะไรนะคะหมุนลูกที่2อะไรลูกแรกออกมาเป็น6หรือเป็น9นะคะทุกคนนะมาซูมอยู่ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกแรกออกมาเป็น9หรือ6ก็ได้นะ6หรือ9ก็ได้นะแต่ถ้าตำนะทำตำหนิไว้คือเลข9นะคะ ต่อมานะคะ อ่ะลูกต่อมานะคะ ออกเลขอะไร กุมาโรกุมาลังเพชรก้าอิตังมหาลาพังโอมสวาหาเพชรก้ารักพี่ทอฝันไหมรักทุกคนไหมถ้ารักทุกคนขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะออกมาเลยค่ะ16 ธันวาออกเลขอะไรมาแล้วค่ะลูกที่2นี่ อันนี้ลูกแรกนะคะ อ่ะ นะลูกแรกคือเลข6หรือเลข9 นะคะงวดต่อเลขที่2คือลูกเลข2เลยนะคะ ทอฝันชอบมากเลย9262หรือไม่ก็6595เนี่ยชอบแค่นี้เลยนะเดี๋ยวไปดูมาให้งวดที่92งวดที่29งวดที่26ด้วยนะงวดที่62ด้วยเดี๋ยวจะไปดูมาให้แต่ทอฝันบอกนิดนึงว่า6กับ9คือเลขคล้ายกันแล้วก็2กับ5คือเลขคล้ายกันนะคะแต่จริงๆอ่ะชอบมากเลย6595ชอบมากเลย6292ก็ชอบนะพี่แดงชอบไหม
ใช่ใช่
นะ6292มันเพิ่งออกไปนานหรือยังนะคุ้นๆอยู่
จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ นะ หวังว่าคงจะมาตรงนะคะงวดนี้นะโอเคนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูให้จบคลิปนะคะดูให้จบคลิปนะคะ อ่ะ เราหมุนได้92ก็จริงนะแต่เราไปดูเลขงวดอะไรใดๆนะทั้งงวดที่92ใช่ไหมพี่เดงงวดที่
ใช่แล้ว
อะไร29งวดที่62งวดที่26แล้วก็เลขแผง6292 6595 ใดๆด้วยนะจนได้ออกมาเป็นปิงปองตามนี้นี่มาสุ่ม
อ่า ครับ
มีเลขอะไรบ้างใครอยากซื้อหมดถ้าซื้อไหวก็แคปไปเลยค่ะ
ครับหมายถึงไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
ใช่ มันมีเลขงวดต่างๆแล้วเลขงวดอย่างเช่น62งวดที่92งวดที่62มันก็จะมีบนล่างงวดนั้นออกอะไรแล้วก็ปิงปองที่หมุนได้ในงวดนั้นอะไรอะไรเงี้ยค่ะนะคะผลหวยในงวดนั้นอะไรนะมันก็เลยได้เยอะนะส่วนเลขที่ชอบก็คือมี32ด้วยเป็น ปีเกิดของน้องเพชรก้านะคะ2532นะ2532แล้วน้องเพชรก้าได้ออกรายการนะทางช่องนี้ด้วยนะทางช่อง23ด้วยก็เลย นะก็เลยได้เอา ทำเลขนี้ใส่ไว้ด้วยนะคะนี่มี6393อายุน้องเพชรก้าด้วยนะคะ นะ ครบรอบ21ปีก็มีแต่เขียนเป็น1221นะเพราะมันจะไปตรงกับงวดไหนก็ไม่รู้ที่มี12อยู่นะคะ
ครับ
อ่ะแคปไปแล้วนะแต่ว่าถ้าซื้อตามหมดไม่ไหว
อ่า
ทำยังไงดีพี่เด คนซื้อตามหมดไม่ไหวทำยังไง
ก็เลือกเอาครับ
ไม่ใช่
<laughs> เลือกเอา
เราจะทำหมุนให้น้องอะไร
อ๋อก็เดี๋ยวเราจะให้น้องไปกล้าเลือกให้ครับ
อ๋อใช่แหม
ให้น้องไปกล้าเลือกให้สามอันดับนะครับ
มา สามลำดับ
อ่า
เลยจะกัดใครจะไปเล่น9229ตรงๆก็โอเคนะออก 2992 62 6226ตรงๆก็โอเคนะแต่
ครับ ครับ
อ่ะ เพชรก้าค่ะเดี๋ยวพี่จะหมุนอีก3เลขนะงวดนี้พี่เดย์พักก่อนนะตอนแรกนึกว่าจะให้พี่เดย์หมุนนะคะแต่ว่าขอพักก่อนนะพี่เดย์พลัง
อ่า
นะให้ไปพักพลังก่อนหมุนหลุดมา2งวดแล้ววันนี้พี่ทอฝันกลับมาหมุนนะเพชรก้าเจิมเลยลูกเจิมเลยลูกทุกตัวเลยนะลูกนะทุกตัวเลยหนูเลือกเลขไหนให้ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะหนูชอบเลขไหน16 ธันวานี้เอาให้ออกบนล่างไปเลยนะ ไหนๆก็หมุน3เลขแล้ว ออกบนหรือล่างก็ได้หรือทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะโอมกุมารโลกุมารลังเพชรใกล้คีจิตตมหาลพังโอมสวาหาขอ3ลูกนะ เพชรก้า6292ของหนูหมายถึงอะไรกันแน่ เปิดกรงให้หน่อยสิ มาจับไม่ใช่ นี่ลูกแรกก็คือตัวมันเองนะคือ9229นะคะแล้วก็ใส่ทีเลขนะทุกคน
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ
จะได้ save เวลา งั้นคลิปมันจะยาว
อย่างเมื่อกี้ทุกคนแคปไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราหมุนอีก3ครั้งขอให้ออกมา1ใน3นี้เลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยโดยเฉพาะลูกแรกนะคะลูกแรกให้ออกมาเลยก็ได้นะ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อนเห็ดกล้ามา ไม่ตื่นเต้นออกมาเลยวันนี้พี่ทอฝันกลับมาหมุนแล้วตรงตรงแม่นๆเลยนะลูกนะ พี่ทอฝันเชื่อใจหนูเสมอนะขอพลังนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังครูบาอาจารย์ของพี่ทอฝันองค์พ่อคเนศองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะและบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าประทานพรให้ทอฝันนะให้หมุนเลขน้องปิงปอง เลขน้องเพชรก้าวมาเป็นปิงปอง3ตัวแม่นๆไปเลยนะคะ3ลูกนะลูกนะ6292ที่หนูหมุนออกมาได้นะคะหนูหมายถึงอะไรให้มาสื่อสารกับพี่ทอฝันใน3ลูกนี้นะพี่ทอฝันจะหมุนเทนลูกนะลูกนะ ออกมาในลูกแรกก่อนนะ16 ธันวาคม 2568ออกเลขอะไร กุมาโรกุมารังเพชรก้าอิทิตังมหาลาพังอมสวาหาให้ทุกคนรวยรวยให้ทุกคนถูกหวยนะลูกนะหนูหมายถึงเลขอะไร หมุนออกมาแล้ว นะมาเปิดกันเลยนะ จะใช่ตัวที่เราชอบไหม ไอ้เลขชอบเนี่ยไม่ค่อยออกหรอกส่วนใหญ่หวยมาจอกตัวที่เราไม่ค่อยชอบ
ถูกต้อง
หรือเลขน่าเกลียดอะนะน่าเกลียดจริงๆด้วย37 37น่าเกลียดไหมน่าเกลียด
ก็มันออกไปแล้ว
ออกไปเมื่อไหร่
ออกไปเมื่อ2 งวดที่แล้ว
มันจอบอีกไง
2-3 งวดที่แล้ว
เนี่ยมันชอบ
2 งวดที่แล้ว
บอกเลขอย่างเงี้ยกวนเท้าเนี่ย
อ่ะอันนี้ก็
ขอให้มาตรงๆแล้วกัน
เป็นการเสี่ยงทายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ
เดี๋ยวมีอีก 2ตัวถ้าไม่ได้หมายถึงลูกแรกอาจจะหมายถึงลูกที่2ลูกที่3ก็ได้ นะคะอ่ะ37สังงั้นน่ะอ่ะมาต่อเลยลูกแรกได้37นะคะ นะมันอยู่ในงวดนี้ไงทุกคนมาซูมก่อน
งวดนั่นน่ะงวดปิงปองน่ะ
ไม่ใช่
งวดที่หนูปิงปองได้ไง
เออว่า เราหมุนได้92ใช่ไหมทุกคน แล้วปิงปองไป37เออว่างวดที่92ตรงๆเลย
เออ
อ่ะนี่ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปไปทอฝันนะกับพี่เดย์ไปดูงวดต่างๆมาอาทิเช่นงวดที่92 29 26นะคะ26แล้วก็62บนล่างงวดนั้นนะคะนี่คือบนล่างงวดนั้นบนล่างอันนี้คือปิงปองงวดนั้น นะคะและงวดที่92ที่ทอฝันหมุนออกมาได้ซะว่าถ้ามันออก37จริงซะว่าน้องให้ไปดูงวดที่92คือ เลขเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปออก9229ตรงๆแต่มันเป็นลายแทงขุมทรัพย์น้องหมายถึงให้ไปดูงวดที่92หรือเปล่าซึ่งงวดที่92งวดนั้นออกบน19ล่าง65หรือ95แล้วก็ปิงปอง37มันก็เลยทำให้เราหมุนปิงปองได้37อย่างนี้หรือเปล่านี่ อย่างนี้หรือเปล่าถ้างั้นก็จบเลยสิจบคลิปได้แล้วเนี่ย <laughs> ง่ายไปไหมอ่ะนะคะ นะคะ นะคะมาขออีก2ลูกนะลูกนะหนูหมายถึง37หรือไม่ถ้าหนูหมายถึง37แล้วหนูหมายถึงอะไรอีกไหม37อาจจะเป็นรางวัลบนหรือรางวัลล่างแล้วหนูให้อีกรางวัลนะให้หนูให้อีกรางวัลนะให้ออกตรงๆใน2ลูกสุดท้ายนี้นะลูกนะพี่จะหมุนลูกที่2นะคะ กุมาโรกุมารังเพชรได้อิทิตังมหาลาพังโอมสวาหาหนูหมายถึงเลขอะไรคะลูก หมุนหมุนหมุนหนูหมายถึงเลขอะไร6292ของหนูหมายถึงอะไรคะ เลขแผงเลขงวดเลขอะไรใดๆออกมาเลยนะ นี่ ลูกแรก37นะลูกอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วก็เห็นไปเลยนะคะลูกที่2 2 4 ลูกมันมาแต่เลขไม่ชอบพี่เด
อ่า อ่า
มันไอเลขที่เราชอบเนี่ยทอฝันชอบ2992 6595ไม่ออกมาแต่เลข สัปปะดี้สัปปะดน
อืม
แต่ก็จริงนะมันออกมาเลขไม่สวยบางทีอาจจะเป็นรางวัลที่มันอาจจะถูกก็ได้เนาะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เอาเลขออกมาสวยๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกนะ อ่ะลูกสุดท้ายละอ่ะ
อ่า
ลูกสุดท้ายละอ่ะต่อไปเลยใช่ไหมอ่ะลูกสุดท้ายละ เลขสุดท้ายแล้วนะคะ มาเพชรก้า หนูหมายถึงอะไร92ให้ไปดูงวดที่92หรือ29หรืองวดที่62หรือ26หรือหมายถึงเลขแผงเลขหน่วยเลขท้ายเลขใดๆหรือหมายถึง9262ก็ให้ออกมาเป็น9262ตรงๆเลยมาเพชรก้าเทวดาผู้อยากรู้ของที่ให้พี่เราฝันรวยรวยให้พี่เราฝันมีโชคลาภให้ทุกคนมีโชคลาภนะ มาแล้วค่ะ มา3ลูกแล้วมา อันนี้ลูกแรก ลูกที่2นี่ลูกที่3นี่เดี๋ยวกำไว้ก่อนนะ แล้วก็ ลูกที่2ลูกที่3ตามนี้นะทอฝันยังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันให้พี่เดย์เปิดดีกว่าทอฝันยังไม่เห็น มาพี่เดย์เปิด
เอาละ ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สาม
มีโชคมีลาภกัน กรีดกรีดกรีดเลขอะไรวะ
ใครอยากเห็นของหัวใจนะครับ
ฉันว่าต้องเป็นเลขไม่สวยเลขไม่ชอบแน่เลยอ่ะ
ไม่แน่นะเพราะเลขไม่ชอบไปออกไปแล้วสองต่อไปอาจจะชอบก็ได้และลูกที่สามนะครับก็คือเลข นี่
อ้าวนี่ไงก็เลขแผงเลย
6595 เออ
สว่า 6292ของน้องก็อาจจะเป็นแผงเป็น6595ก็ได้
อืม
นะนี่คือเลขแผงเลยและ
คูณ 92
ไม่เท่านั้นไม่พอนะอ่ะเดี๋ยวขอดูกระดาษ นะดูกระดาษ6292ยังหมายถึงงวดที่เท่าไหร่คะ โอ้ยหมายถึงงวดที่92เนี่ยงวดที่92 ปิงปอง
อืมแล้ว 65
37ปิงปอง37แล้วก็ล่างในงวดที่92เนี่ยออก65ล่างด้วย
อืม
นะฮะโอ้คนลุกนะ คนลุกนะ คราวนี้นะใครอยากได้
24 ก็เป็นอันนั้น24ก็เป็นอันนี้
ใครอยากได้ลูกเต็มๆในกระดาษก็แคปไปเลยจริงๆเรามาทำเป็นปิงปองหมดแล้วเนาะใช่ไหมคะเราทำทุกตัวเป็นปิงปองหมดแล้วเนาะจะแคปหรือไม่แคปไปนี้ก็คือเราเอาไปทำปิงปองแล้วสังเกตดูทอฝันจะไปดูงวดที่6556 9559ด้วยทำไมต้องไปดูคะเพราะว่าเราเปลี่ยน2เป็น5เปลี่ยน5เป็น2เปลี่ยน6เป็น9ด้วยแล้วก็เลยจำเป็นต้องไปดูงวดพวกนี้นะแต่มันเนี่ยแล้วน้องก็หมุนออกมาไม่ได้ไง นะสังเกตดูมี37กี่ตำแหน่ง นี่37งวดที่56 37งวดที่92นะคะก็มีนะ แคปไปแคปไปจริงๆมาอยู่ในปิงปองแล้วแหละแล้วน้องก็ให้หมุนออกมาเป็น3ตัวนะคะ3ตัวก็มี37 37คืองวดที่92แล้วก็24 24นี่เป็นปิงปองงวดที่24พี่เด
26
เป็นปิงปอง24งวดที่26เห็นไหมงวดที่26มีปิงปองไอ24อยู่เห็นไหมคะ หรือน้องอาจจะไม่ถึง6595ล่างก็ได้6595รางวัลล่างของงวดที่92ก็ได้แสดงว่างวดที่92เนี่ยตามที่ปิงปองหมุนออกมาเนี่ยฟาดเรียบทั้งล่าง6595แล้วก็ปิงปอง37เลยขอให้มาทั้ง2ตัวเลยนะทั้ง6595 3773เลยนะคะ
เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังนะครับไปดูนะครับ เอาล่ะครับสุดท้ายเราก็สรุป มาให้แล้วนะครับสรุปตามใบนะครับสรุปตามใบมาให้แล้วนะครับ
ใช่ อันเนี้ยตอนแรกอะเราหมุนได้อะไรคะ92หรือ62ก่อนถูกต้องไหมคะอย่างงนะเราไม่ได้หมุนได้37ก่อนนะอันนี้คืออันแรกเลยที่เป็นลายแทงเนาะที่เป็นเข็มทิศอันแรกเลยคือลายแทงสมบัติอันแรกคือน้องให้ไปดูงวดที่92 29 26อะไรใดๆหรือเปล่าหรืออาจจะออก2992ตรงๆเลยก็ได้นะแล้วเราก็มาหมุนถามน้องทำปิงปอง10กว่าลูกแล้วมาหมุนถามน้องจนได้ปิงปอง top three ออกมามี37 24 65 95เวลา6กับ9เนี่ยต้องซื้อ2เลขนะคะ กลับกันเอง3773 2442 6595และเราก็มาทำใบสรุปอยู่ตรงมือน้องเพชรก้าแล้วนะคะ
เอาละครับ เราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับไม่ให้เล่นการพนันนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่ตามแผงหรือในแอปเป่าตังก็ได้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเราให้แนวทางเราไม่ได้บอกว่าเข้าแน่ๆไม่ใช่นะครับเราให้แนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับอยากให้ทุกคนนะครับอย่างงมงายแล้วก็ให้รู้จักทำมาหากินเป็นอันดับแรกรู้จักทำมาหากินก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเรื่องของโชคลาภเนี่ยแล้วแต่ดวงแต่อย่างไรก็ดีนะครับครั้งนี้นะครับ16 ธันวาคมพวกเราก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีโชคดีในครั้งนี้นะครับเอาละครับมาดูเลยครับผมว่าครั้งนี้แนวทางของเพจเพชรกล้า
ไม่เยอะเลขไม่เยอะ
จะเป็นเลขอะไรนะครับมา
เลขไม่เยอะนี่ปึ้งมีแค่นี้แหละ
เพจ
เน้น
เพชรกล้าไทยนำโชคนะครับงวดประจำวันที่16 ธันวาคม 2568 นะครับผม
เน้นๆเลยก็คือเลขปิงปองเลยคือ9262เลขแรกเลยนะคะ พี่เดย์บอกต่อนี้
ก็คือ9262นะครับเลขต่อมานะครับก็คือ37นะครับ37ก็เคยออกไปแล้วนะครับเมื่อ2งวดที่แล้วแต่ว่าไอ้ที่เราไม่ชอบอาจจะมาก็ได้นะครับ37นะครับเลขต่อไปนะครับก็คือ6595นะครับ6595ถ้าซื้อ65ด้วยก็ต้องซื้อ95ด้วยนะครับเพราะว่า6กับ9เนี่ยอาจจะกระดกหัวได้นะครับ ต่อมาเลขกันนะครับก็คือ02นะครับ02แล้วก็24 24นะครับ 24
24 มาเพราะว่า 24มันแผงเป็น2 2002ได้ไงเปลี่ยน4เป็น0ไงทอฝันก็เลยมาเขียนทั้งสองเลขข้างล่าง02กับ24 ตามนี้เลยนะคะ
นะครับ ก็จัดลอตเตอรี่กันไปนะครับจัดลอตเตอรี่กันไปนะครับ
ถือขึ้นมาถามพี่เดย์ เราจะมาพลาดได้ไง
ถามอีกแล้ว
ถามอีกถามทุกงวด
ถามแล้วเกิดเอาถามเพื่อความชอบด้วยกันเนาะใช่ไหม
ใช่ชอบอะไรคะแล้วคิดมาเอากันก่อนที่มันจะชอบไม่ชอบอะคิดว่าทอฝันเขียนเข้าไหม
ถาม
มันไม่เข้ามาสองงวดเลยนะ คิดว่างวดนี้ทอฝันเขียนเข้าไหม
เราเขียนเราก็ให้แนวทางตามสถิติของน้องเพชรกล้าที่เคยให้มานะครับนี่คือหลักการให้ของเราก็คือไปดูว่าน้องเพชรกล้าเคยให้อะไรแล้วก็มาค้าเลขมาดูเลขว่างวดนั้นออกเลขนั้นงวดนี้ออกเลขนี้งวดนี้หมุนได้เลขนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ เราก็จะทำการเสี่ยงทายถึง 2-3 ครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเข้าเนาะมันไม่เข้ามาสองงวดแล้ว
คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะเข้า
ไม่เข้ามาสองงวดงวดเนี้ยต้องเข้า
เพราะถ้ามันห่างๆกันไม่เข้าเนี่ย
มันจะกลับมาเข้าใหม่
มันจะกลับมาเข้าอันนี้ตามสถิติที่เราเคยให้แนวทางมานะครับ
ใช่ใช่ น้องเพชรก้าไม่เคยให้หลุดเป็นปีนะไม่เคยนะไม่เคยหลุดแบบโอ้ย6-7 เดือนหลุดตลอดไม่มีนะหลุดเต็มที่ก็เดือนหนึ่งแล้วเดือนต่อมาก็เข้า นะคะ อ่ะ
ถ้าชอบจริงๆนะครับ
ถ้าตีต่างว่ามันเข้าก่อนชอบอะไรเลย บางทีอาจจะออกตัวกันนะ02
ถ้าชอบนะ คือชอบ92
อ๋อเลขปิงปองตรงๆเลยแล้ว
เพราะตามมาหลายงวดแล้วแล้วก็คืออย่างนี้ผมคิดแบบนี้ผมคิดว่า ถ้าอะไรที่มันครบรอบวันเกิดน้องเพชรกล้าเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เลขอะไรต่างนายชายก็จะพูดถึงเรื่องนี้ต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ต้องถึงขนาดนี้แหละ
ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวชำรุด
พี่เดชพูดไปก่อน
คือผมกำลังจะบอกว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับน้องเพชรกล้าเนี่ยทั้ง ปีเกิดก็เคยออกไปแล้ว
นี่
235 253 532เคยออกไปแล้วแล้วก็ อายุก็เคยออกไปแล้ว
ใช่
นะครับแต่ เลขหนึ่งเนี่ย ยังไม่ออก
ใช่แล้วเลขสำคัญด้วยเลขที่อยู่ติดกับตัวเพชรกล้าตลอดบางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้เพราะเพิ่งตามเพจ
เลขหนึ่งยังไม่ออก ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ9229เนี่ยก็คือ
อ่ะ นี
เลขนี้ที่ผมกำลังจะบอกนะอัน่นี้เราไม่ได้คุยกันมาก่อนนะ
มาดูเลย เลขใต้ฐานน้องเพชรกล้านะจริงๆมันไม่ใช่เลขโค้ดพระนะแต่ว่ามันคือเลขที่อยู่ใต้ฐานน้องเห็นไหมคะ
อ่า
อุ้ย29ตรงๆเลยนี่ว่า
อ่า
เห็นไหม
อ่า
พี่เดชช่วยประคองหน่อย
เสียวอ่ะ
ให้กล้องเห็นเห็นหรือยังพอเห็นแล้วเนาะแคปไปเลยค่ะ
เสียวเสียวเสียว
หมุนดีๆ แคปไปเลยค่ะเลขใต้ฐานน้องเพชรก้าคือ2926ตรงๆไปเลย นะคะ นี่นานๆจะเปิดให้ทุกคนดู
ปล่อยนะ
นะคะ
เพราะไม่ค่อยได้อยากจะแตะหุ่นน้องหรือว่าโยกย้ายหุ่นน้องมักสัก่เท่าไหร่อยากให้น้องอยู่ตรงนี้ก็เลยคิดว่า
เป็นเลขนำโชคใช มันเป็นวันเกิดเนาะ ใช่
งวดนี้จะซื้อลอตเตอรี่9229เนี่ยสัก10ใบ เดี๋ยวจะรีบไปซื้อในแอปเป่าตังเลยแล้วก็ไปซื้อตามแผงด้วยจะได้มาโชว์ให้ดูเป็นใบๆนะครับแล้วก็
อ่ะ
อีกเลข หนึ่ง
number one คือของพี่เดย์คือ 6292ระหว่าง62กับ92คิดว่า
นะ
เลือกได้เลขเดียวด้วย62หรือ 92ตามปิงปองเลยตามปิงปองนะไออีกเลขหนึ่ง
ก็ต้องชอบ 9229 9229นี่คือ ชอบอีกเลขหนึ่งให้24ชอบ24 นะครับ
24 เอาด้วยกันเลยเนาะ
ชอบ24เพราะว่า6595สำหรับผมมองว่า ก็ซื้อลอตเตอรี่บ่อยๆนะ
อุ้ยเลขรถพี่เดนะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆนะแต่ว่ามันไม่ออกสักที
อ๋อเลขรถ
ก็เลย
เลขรถพี่เดด้วย
รู้สึกถอดใจแล้วถ้าเกิดจะเอาเลขนี้กับเลขนี้ก็เลยเลือกเลขนี้มากกว่าเลข24นะ
โอเคสำหรับทอฝันนะ
เลข 24
เชื่อไหมจริงๆอะทอฝันชอบ6336มากแต่งวดที่แล้วแล้วเพราะมันเป็นอายุน้องเพชรก้า
อืม
6336อะนะคะเพราะมัน เนี่ยวันเกิดน้องเพชรก้าเมื่อวานใช่ไหม8 ธันวาคมน้องเพชรก้าจะถ้ามีมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมีชีวิตอยู่จริงๆนะจะอายุ36 ปีแต่เพราะว่ามันไม่ได้เสี่ยงได้ลูกปิงปอง3663แล้วก็ต้องตามนี้
อืม อืม
แล้วก็ต้องตามนี้
แต่ถ้าใครจะซื้อเลขอายุน้องเพชรก้าก็ได้นะครับ 3663
ใช่ใช่แต่ถ้าไม่มีอยู่ในนี้แล้วหมุนออกมาไม่ได้ด้วยทอฝันก็ต้องเอา37เลขเดียวเลยของทอฝันคือ 3773
บวกหนึ่งไป <laughs> บวกหนึ่งไป
37อะไร
ก็36บวกหนึ่งไง
อ๋อใช่
บวกอายุน้องไป
3661 อาจจะเป็น
นับแบบคนจีน
อายุแบบย่างอะจริง
นับแบบคนจีนอ่ะ
36ไม่ออกอาจจะ37ก็ได้ โอ้
<laughs>
36ไม่ได้หมุนมาอาจจะเป็น37 ก็ได้นะคะ
อ่า อืม
ทั้งที่เราทำปิงปองให้หมุนออกมาได้ด้วยเนาะปิงปองที่10กว่าลูกอ่ะหมุน3ครั้งไม่ได้36เพราะทั้งในใจเชียร์36เพราะเป็นอายุน้องก็หมุนได้37อาจจะเป็นอายุแบบอยู่ในท้องอยู่ในท้องแม่เหมือนคนจีน
อืม อืม นับแบบคนจีนนับแบบคนจีน
อายุมันอยู่ในท้องแม่
ศาสตร์จีนศาสตร์จีนอืม
แล้ว3223ก็ชอบก็ไม่ออกเพราะเป็นปีเกิดน้องไง2532อ่ะ
อืม
นะคะก็ไม่ออกก็ไม่ได้หมุนออกมาได้
อืม
ไม่หมุนออกมาได้ทอฝันก็ไม่เขียนก็เขียนตามที่น้องบอกก็แล้วกันนะคะ
ครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็แค่5เลขนี้เองแต่ก็แค่กระดก
ใช่ใช่
กระดกหน่อยนะครับนะครับ
โอเคค่ะไปกลับกันเองไปกระดกหัวกันเองนะคะ
ใช่ครับจัดลอตเตอรี่แล้วเลยนะครับ
ขอให้โชคดีรวยๆค่ะไปมาปิดที่หน้าของเพชรก้านี่เลยรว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 ยยกเพชร
อ่า น้องเพชรจ้าทุกคนรวยรวยรวยนะลูกนะฉลองวันเกิดหนูนะลูกนะ
แล้วอย่าลืมดูหนูออกรายการคนอวดผีนะคะในช่อง
ให้
YouTube ของ Workpoint นะคะวันที่17 ธันวานะหนูเพชรน้องเพชรก้ากับทอฝันจะไปล่าท้าผีด้วยกันนะคะ
ครับ